ครับขออนุญาตรีวิวฮาร์เลย์เข้าใหม่อีกคันนะครับ อันนี้มาดูความสวยรอบคันนะครับ อันนี้เป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับ สภาพยางพร้อมใช้งานครับ รถกรุงเทพนะครับผม ของแต่งมีท่อแวนแอนไฮนะครับ แท้นะครับ ท่อกรองกล่องครบเลยนะครับผม ห้องเครื่องสวยนะครับผม แกนเครื่องทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับผม รถเอกสารครบโอนนะครับ ถังไม่มีตำหนินะครับ ถังสวยเบาะเป็นเบาะแต่งแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแฮนด์แต่งนะครับ ยางก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 19 นะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยนะครับ ซ้ายขวานี่ สวยงามสวยๆเลย จานหน้าหลัง กิ๊บๆเลยนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเร่งเครื่องดูนิดนึงนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยแบบเก็บเงินปลายทาง รถนี่สวยตามคลิปตามรูปเลยนะครับผมโครงสวยๆเลยนะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับผม ถังนี่100%ชุดสีสวย กระบอกโช้คทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลย รถพร้อมใช้งานครับ ออกใหม่6-7 แสนแน่นอนครับ ยังไม่รวมแต่งด้วยซ้ำซื้อไปแต่งเองก็ราคาเป็นแสนครับ แบบนี้ ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม ยังไงขออนุญาตจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ นึกถึงรถสวยรถเทพนึกถึงผมนะครับ ล่ำซำพรีเมียมไบค์สวัสดีครับ